เออถึงแล้ว ไม่รู้ช่วงนี้เป็นไรง่วง
กลางอากาศครับผม
เย่
ฟินิช
พี่นัทเจออะไร
แทนใหม่
ดาว
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
พี่นัท พี่นัทพี่วัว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  พี่นัทวิ่งมาฝั่งผมวิ่งมาฝั่งผมวิ่งมาฝั่งผม ใช่ไหม
ข้ามได้ตัวแล้ว
พี่พี่นัทช่วยด้วย ตาย
แล้วกูสามมาลอง
กล้าไปไหม ไม่พี่ผมทุบผมทุบ
มาอะไร เมื่อคืนพินน่าโจนเกมแหละโอลิมปัสอะ
พี่นัทพี่นัท ตามมา
ทำไงวะ
ดาวหนึ่ง ช่วยหน่อยพี่ตรงเนี้ย
<laughs> โดนปิดประตูขัง
ปิดไว้ก่อนโอเคมันยังไม่ตายเลยพี่โอ้ย หมาคำรามพี่
มาแตก
ก็แตก
ครับ จะไปไหน
อุ้ยเข้าเฟสแล้วเนาะ อ่าก็ไอ้น็อกดาวน์ทองบัตรเท้ามาบัตรเท้า
คนไหนเราทองวะ
หมอหมอชุบบัตรเท้าบัตรเท้าบัตรเท้า
เกิดยัง
ยังพี่ แต่ถ้านั้นก็ขอเดินด่วนเลย
เอาได้ อยู่ข้างนอกอะ ตีพี่มาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่คนเดียวมีของมันด้วย มาแล้วให้เปิดประตู โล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 เออ
หมดแล้วใช่ไหม
ยังยังยัง มาเท้ามาข้างหลัง
ก็แตกอะ
สวย ล้มไม่พักเลย Cameraman มีคนมาข้างหลัง มีคนนึงอีก
อ๋อ เหรอ จะล้มละไอ้แก๊ส
แล้วใครวะ
แก๊สมาแก๊สมาแก๊สมา ไอ้เชี่ยคนที่ซ่อมมันอึดจังวะ คนที่ซ่อมตายเหลือเหลือเหลือพี่ว่าสารกับอันนั้นบ๊อบชิว เล่นกันได้แล้ว มาละ
ติดแล้ววะ ยิง
ลบ วัสันเหลือวัสันป่ะ ยันหน่อยยันหน่อย เอาไป หมดแตกหนึ่ง หมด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  ยังอยู่ข้างในปะ
ไอ้แค่ปลาทองที่จะมาสู้เกียร์ละดอน
ล้มหนึ่ง หมอ สวย
ล่าสุดผมเล่นมีเมกาปะที่เป็นนัดส่งมาที่มันเล่น
โวกอะ
ยิงฟรีครับผม
ล็อกกี้ฝั่งนี้ หมดยัง สวยสวย เอ็มพีใคร อะไรวะเนี่ย โอ้ชิบหายเลยเคเบิล
ให้ผมยิงให้ดูละโม้กว่าเดิม
มันกำลังมาชาร์จมั้งเนี่ย
รอเลย ผมชาร์จสี่อยู่
พี่มีอันติดแล้ว
มาละมาละมาละ
ติดพี่นะ
ตีใครอ่ะ
พี่
โอเค ผมซิปไลน์หนีเปล่า โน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 พี่ลอง เดี๋ยวละ
ไปไหนวะมันไปไกลๆแล้วอ่ะ
น้องหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้สองเลย ผมสองตันเลย ฝั่งนี้ โดนแก๊สฝั่งนั้นน่ะฝั่งนั้นโดนแก๊ส เหลือแล้วตัวเดียว ร้อยผมเออ เลือดแทบจะมีแล้ว เย้ยมึงปิงจัง ไอ้บ้านนี่ สวย
ดาววัน ห้าไว้เนี่ยขอห้าแล้วก็นี่ นี่ไง
เบลอไปหมดเลย ไหนมาข้างในแล้วเหรอ โอ้ยออกไม่ได้ติดขื่อโคตรโลสองตัว
โดนล้มหนึ่ง
นี่นี่มาเท้าตัวท้ายเลย หมอมา หมอโลจัดเลย หมอน่าจะชุบ
ไหนวะ
เจ้ย
มีที่นี่หว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เข้าบ้านไปแล้ว
แก
แตกหนึ่ง
ได้แล้วได้ผมผมปั๊มอยู่ อันตีนะ ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง ตัวนี้ตัวท้ายตัวนี้ ตีใหม่มาตีใหม่มาด่วนเลย
ที่ชัดเกาะ
หมอ เลือดสอง
มีข้างหลัง